ทุเรียนห้าบาทสิบบาทนะคะน้องๆก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะสำหรับคนที่รับบัตรคิว นี่ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายนะคะต้องเข้าใจนะคะว่าวันสุดท้ายหลายคนเข้ามาดูก็จะถามว่ามีกี่วันนะคะก็จะมีสามวันยี่สิบเอ็ดนะคะวันเปิดงานแล้วก็วันที่ยี่สิบสามนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าก็คือวันนี้จัดงานเป็นวันสุดท้ายนะคะแล้วก็มีร้านเดียวนะคะคือร้านเอ๋กันเองนะคะ นี่ สองร้อยคิวค่ะวันนี้นะคะสองร้อยคิวก็จะ ได้คนละสอง สองถุงเอ่อสองแพ็คนะคะต่อถุงค่ะก็ตกประมาณยี่สิบบาทนะคะต่อถุงนะคะนี่เลย ต้องรับบัตรคิวก่อนนะคะซื้อเลยไม่ได้นะคะรับแค่สองร้อยคิวนะคะวันนี้วันสุดท้ายวันเดียวนะคะตอนนี้ก็ใครที่ได้บัตรคิวแล้วก็เข้ามาเลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาถุงไหนแล้วก็เตรียมเงินสดนะคะยี่สิบบาทเป็นเงินสดนะคะนี่อย่างพี่คนสวยนี่ก็ในเลือกแล้วนะคะ มาไกลไหมคะ
เออสะพานใหม่ค่ะ
สะพานใหม่ก็ไม่ไกลนะนี่พี่คนสวยเขาก็ได้ไปแล้วนะคะนี่ให้เลือกเลยหนึ่งบัตรต่อหนึ่งถุงต่อหนึ่งคิวนะคะ นี่ ถ้าภูใหญ่ก็จะยี่สิบบาทก็จะเป็นภูใหญ่แบบนี้นะคะก็จะได้แพ็คเดียวนะคะต่อคนก็จะได้แค่ยี่สิบบาทนะคะนี่ อันนี้เป็นภูใหญ่ ยี่สิบนะคะอันนี้ภูใหญ่ภูใหญ่นะคะนี่คุณป้าคุณป้ามาจากไหนคะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อมาธุระแถวเนี้ยจ้ะ
ออกมาแถวนี้ก็เลย
เออ ก็เลยแวะมาดูค่ะใช่ใช่
แวะมาดูใช่ไหมคะ นี่เอาสองได้สองแพ็คนะคะยี่สิบบาทนี่ ก็จะมีพี่ๆเขานะคะแล้วก็น้องๆบริการรับเงินรับบัตรคิวนะคะจะมีพี่เขาช่วยจัดคิวนะคะ นี่ เลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาภูเล็กภูใหญ่ถ้าภูใหญ่ก็ภูละยี่สิบบาทก็จะได้หนึ่งแพ็คนะคะถ้าเอาภูเล็กนะคะก็จะได้สองแพ็คนะคะแพ็คละห้าบาทกับสิบห้าบาทนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะหมดแล้วหมดเลยแค่สองร้อยคิวค่ะนี่ผู้โชคดีทั้งหลายนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ วันนี้วันสุดท้ายนะคะของงานทุเรียนเอ็กซ์โปสี่มุมเมืองนะคะนี่วันนี้สองร้อยคิวนะคะวันแรกว่าเยอะแล้ววันนี้เพิ่มจำนวนนะคะนี่ เริ่มตั้งแต่ภูห้าบาทสิบบาทนะคะวันนี้วันสุดท้ายนะคะ นี่คนละสองแพ็คนะคะที่ได้ก็จะเป็นคนละสองแพ็คนะคะภูละห้าบาทสิบห้าบาทนะคะ เลยน้องๆพนักงานน้องๆก็จะช่วยกันเตรียมของนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ของงานทุเรียนเอ็กโปสี่มุมเมืองนะคะ นี่ใครมาก็ต้องไปรับบัตรคิวก่อนนะคะ เข้าแถวรับบัตรคิววันนี้มีจำนวน สองร้อย คิวนะคะสองร้อย คิววันนี้วันสุดท้ายนะคะ เริ่มตั้งแต่วันมีวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบสาม แล้วก็มีวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้คือวันสุดท้ายค่ะ นี่ไม่ได้ภูเล็กนะคะภูใหญ่ต่อคนก็จะได้สองแพ็คนะคะ แพ็คละห้าบาทกับสิบห้าบาทค่ะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ก็จะเป็นแพ็คนะคะ ที่เขาจัดงานก็จะให้ สองร้อย คิวเท่านั้นนะคะ วันสุดท้ายน้องๆเขาก็เตรียมจัดใส่ถุงไว้นะคะ สองร้อย ถุงค่ะ ถุงละสองแพ็คนะคะ นี่ ไม่ภูเล็กนะคะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ นี่ก็คือแถวที่น้องๆผู้โชคดีที่มาได้คิวแรกนะคะ ก็จะรับแค่รับแค่เงินสดใช่ไหมคะรับแค่เงินสดใช่ไหมคะ รับแค่สดไม่รับโอนนะคะ นี่นะคะ นี่คือผู้โชคดีนะคะ นี่พี่ๆเขาได้ผู้โชคดีของจริงนะคะ มาสามคนพ่อแม่ลูกก็ได้หกแพ็คนะคะ นี่ นี่นี่นี่ค่ะ นี่ก็จะต้องตามคิวนะคะ มีตั๋วนะคะ มีคิว ก็จะมีน้องๆพนักงานนะคะ ช่วยกันดูนะคะ วันนี้มีจำนวนสองร้อยคิวนะคะ วันสุดท้ายนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็จะมีแค่สองร้อยคิวตาม คิวที่มารอรับเปิดรับบ่ายสองโมงนะคะ นี่ก็เริ่มขายแล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะ นี่ก็จะไม่ได้ภูเล็กนะคะ จะเป็นภูใหญ่นะคะ ก็ผู้โชคดีของเราก็จะทยอยเดินมาแล้วก็จะรับแค่เงินสดค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเองวันนี้กี่กี่คิวคะวันนี้ประมาณกี่คิวเอ่ย สองร้อยนะคะ วันนี้ประมาณสองร้อยวันวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ นาทีทองภูละห้าบาทนะคะ ร้านเอ๋กันเองนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ รับแค่สองร้อยคิวค่ะสองร้อยคิวนะคะ นี่ต้องมีบัตรคิวนะคะ แล้วก็เตรียมเงินสดนะคะจำนวนยี่สิบบาทนะคะ ไม่รับโอนนะคะ รับแค่เงินสดนะคะ นี่ ก็จะเข้าแถวก็จะแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีบัตรคิวก็ยื่นให้พันพี่ๆเขาได้เลยนะคะ ก็จะได้ตามบัตรคิวนะคะ แล้วก็เตรียมเงินสดไว้นะคะ นี่ก็จะมีน้องสุดหล่อนะคะ มาช่วยนี่ครับผม น้องอะไรครับภูมิครับ มาช่วยที่ร้านนะคะ น้องภูมิ นี่น้องอะไรครับ น้องอะไรครับ
ธันวาครับ
สุดหล่อทั้งทั้งร้านนี้พนักงานร้านนี้หน้าตาดีทั้งนั้นเลย <laughs> นี่นะคะ ก็จะเข้าแถวต่อแถวนะคะ นี่ อันนี้ภูละห้าบาทกับสิบห้าบาทนะคะ ก็จะได้สองแพ็คนะคะ นี่ เตรียมยี่สิบบาทไว้นะคะ ตามคิวนะคะสองร้อยคิว ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คิวหมดหรือยังนะคะ นี่ รับแค่สองร้อยคิวนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูว่ายังมีคิวหรือเปล่าเราอาจจะเป็นผู้โชคดีหนึ่งในนั้นนะ ตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะคะคิวยังยาวมากแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีบ้างนะคะวันนี้มีแค่สองร้อยคิวเท่านั้นนะคะเริ่มบัตรจับบัตรรับบัตรนะคะบ่ายสองโมงตอนนี้ก็เริ่มขายแล้วนะคะ เตรียมเงินสดไว้นะคะให้เลือกได้เลยนะคะหนึ่งบัตรต่อหนึ่งถุงหนึ่งคิวต่อหนึ่งถุงเท่านั้นนะคะยี่สิบบาทค่ะนี่คือพี่ๆผู้โชคดีนะคะนี่ต้องมีบัตรคิวนะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะน่าจะไม่ถึงร้อยคิวละอ่านี่ก็ให้เลือกได้เลยนะคะว่าใครจะเอาภูเล็กภูใหญ่นะคะมีถ้าภูเล็กก็จะได้สองแพ็คนะคะถ้าภูใหญ่ก็จะได้แค่แพ็คเดียวค่ะอันนี้เป็น อันนี้เป็นภูใหญ่นิดนึงก็จะยี่สิบบาทก็จะเป็นแพ็คแบบ นี่คือพี่ผู้โชคดีนะคะที่ได้ได้คิวสองร้อยนะคะ นี่นะคะขอความร่วมมือใครห้ามกดนะคะเพราะว่าอาจจะแบบคนอื่นมาคนข้างหลังมาก็จะช้ำนะคะก็ให้เลือกให้ดูแล้วก็หยิบไปได้เลยนะคะหนึ่งคนต่อหนึ่งหนึ่งถุงนะคะ นี่ค่ะ คนข้างหลังเขาก็จะได้ทุเรียนแบบนิ่มนะคะ อันนี้ นี่นะคะ เพื่อความรวดเร็วก็จะพี่เขาจะจับให้นะคะอ่า นะคะนี่ค่ะนี่ นี่เพราะว่าถ้าเลือกก็จะนานเพราะว่าถ้าเลือกก็จะนานแล้วก็จะมีการกดทุเรียนด้วยคนข้างหลังก็จะได้ทุเรียนแบบช้ำๆนะคะนี่ นี่ บางคนก็กินเนื้อไม่เหมือนกันอีกบางคนอยากกินเนื้อไก่ฉีก <laughs> บางคนก็อยากอ่าอยากบางคนก็อยากกดอะไรอย่างเงี้ยอยากเอานิ่มอะไรอย่างเงี้ยอ่า นี่ นี่ผู้โชคดีนะคะที่ได้ทุเรียนห้าบาทสิบบาทนะคะสิบห้าบาทยี่สิบบาทวันนี้นะคะคนละหนึ่งถุงตามคิวเลยค่ะ คือผู้โชคดีนะคะที่ได้ตามบัตรคิวนะคะ ผู้โชคดีนะคะได้คนละหนึ่งถุงไปนะคะตามบัตรคิวสองร้อยคิวนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะเหลือคิวไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าทางร้านเขาจัดแค่สองร้อยคิวนะคะวันนี้ ก็ไว้มีโอกาสหน้านะคะก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะสองร้อยคิวต่อวันนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วไม่ถึงอาจจะไม่ถึงสามสิบคนละอาจจะไม่ถึงสามสิบคิวแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ถึงสามสิบคิวแล้วนะคะ นี่คนละถุงนะคะคนละถุงก็จะหมดแล้วนะคะอันนี้คือผู้โชคดีนะคะที่มาร่วมงานวันสุดท้ายนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบห้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะก็จะมีเอ่อก็จะมีทุเรียนแบบเป็นลูกนะคะขายแล้วก็มีแบบแพ็คขายแต่จะไม่มีแล้วนะคะห้าบาทสิบบาทนะคะก็จะมีแค่กิจกรรมช่วงนาทีทองของร้านเอ่อเอกันเองเท่านั้นนะคะนี่นะคะนี่คือ นี่แทบจะเป็นใกล้คิวสุดท้ายแล้วอ่ะเหลืออีกไม่กี่ถุงละอ่ะลุ้นค่ะลุ้นกันนะคะว่า ไม่ถึงสิบคิวแล้วค่ะอันนี้คือคนที่มีบัตรคิวนะคะนี่ นะคะ นี่ค่ะหมดแล้วนะคะ บัตรคิวก็หมดแล้วแล้วก็ทุเรียนก็หมดแล้วนะคะจำนวน สองร้อย คิวค่ะ นี่นะคะ หมดแล้วค่ะ นี่เย้ จบแล้วนะคะ คนสุดท้ายนะคะ คนสุดท้ายได้ไปนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยเห็นไหมห้าบาทสิบบาทก็ไม่ได้ชิ้นเล็กงานของร้านเอ๋นะคะกันเองจบลงเรียบร้อยนะคะในปีนี้นี่